สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Affinity Photo Version iPad นะครับ ซึ่งวันนี้จะสอนใช้เครื่องมือในการตัดภาพที่เรียกว่า Smart Selection Brush Tool นะครับ
เราจะมาลองดูการใช้งานนะครับ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับเครื่องมือในการทำ selection เพื่อจะตัดรูปมาใช้ เวลาที่เราต้องการจะเอารูปมาใช้งานเนี่ย เราก็ต้องตัดภาพมาก่อนใช่ไหมครับ อย่างเวลาที่เราทำตัดการตัดต่อภาพเพื่อจะทำภาพพวกโฆษณาต่างๆ ที่จะไปใช้ในโซเชียลมีเดียหรือจะไปใช้งานอื่นๆ อย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องมีการไดคัตภาพตัดภาพก่อนจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม หรือจะตัดออกจาก background อันเดิมนะครับ เราก็จะต้องทำเป็น selection ก่อนนะครับ selection คือเรียกว่าเป็นการสร้างเพื่อจะ select พื้นที่ในการตัดรูปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการใช้งานนะครับของเครื่องมือเบื้องต้นใน Affinity Photo Version iPad กันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรูปขึ้นมาก่อน หนึ่ง รูป อ่าอันนี้ผมมีรูปแล้วที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเปิดภาพดู แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้จะหาภาพจากไหนดี ตอนนี้ยังไม่มีภาพในเครื่องเลย เพราะเพิ่งจะมี iPad มาเนี่ยแล้วมีโปรแกรมมาภาพยังไม่มี ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเราใช้ Affinity Photo เพราะว่าเราสามารถที่จะ search ภาพจากสต็อกนะครับ Photo ที่โปรแกรมเนี่ย Affinity เนี่ยเขาไปผูกไว้กับ สาม เว็บไซต์ อย่างเช่น Unsplash Pexels แล้วก็ Pixabay นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเพื่อนๆ หาไม่เจอหรือตามไม่ทัน ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มเครื่องหมายคำถามที่มุมข้างล่าง ด้านขวามือที่แถบด้านขวาเห็นไหมครับ แล้วให้เพื่อนๆไล่ขึ้นมานะครับ จากเครื่องหมายคำถามเนี่ยไล่ขึ้นมาเป็น redo undo history ใช่ไหมครับ studio แล้วก็ stock studio stock studio เนี่ยไอคอนมันเหมือนกับเป็นไอคอนเหมือนกับรูปภาพที่เราเห็นใน Windows ปกติที่เราเคยใช้ Windows เราเห็นไอคอนเราจะรู้ทันทีว่ามันคือภาพถ่ายหรือว่ารูปภาพนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยจำเอาไว้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนของรูปนาฬิกา เราก็มาแตะที่ไอคอนนี้เลยพอแตะมาปุ๊บ มันก็จะเปิดหน้าต่างสต็อกขึ้นมาให้ ซึ่งหน้าต่างสต็อกเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกก่อนว่าเราต้องการจะ search รูปจากสต็อกอันไหนมาใช้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีทั้งหมด สาม สต็อกอ่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอา pencil หรือเอานิ้วแตะก็ได้ตรงเนี้ยอ่าแล้วก็คลิกไปเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม อันใช่ไหมครับอ่าหรือจะแตะตรงที่ชื่อก็ได้ เดี๋ยวผมแตะที่ชื่อ Pixabay ปุ๊บ มันจะเปิดเป็น sub menu ขึ้นมาให้เรา เราก็สามารถเนี่ยแตะนิ้วค้างไว้หรือ pencil ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเลือกดูนะครับว่าต้องการที่จะใช้ stock photo อันไหน ซึ่งอันนี้เป็น free stock เลยนะ เอารูปใช้ได้เลยนะครับ เอามาทำงานเชิงพาณิชย์หรือว่านะครับเอามาใช้งานแบบฝึกหัดทำภาพเนี่ยได้เลย เพราะภาพก็ค่อนข้างใหญ่ด้วย สมมติผมเลือกเป็น Pexels แล้วกันอ่าแล้วก็พิมพ์ search เลย สมมุติเราอยากได้กล้องใช่ไหมครับ เราก็มาแตะที่แท่นพิมพ์ ใครจะพิมพ์หรือจะเขียนด้วย pencil ลงไปก็แล้วแต่นะครับอ่าอย่างผมพิมพ์แล้วกันให้ดูนะครับ car เมล่าเราต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยมันอาจจะไม่ขึ้นนะ เสร็จแล้วกดปุ่ม search นะครับ รอแป๊บหนึ่งเห็นไหมมันก็จะ search พวกรูปกล้องต่างๆขึ้นมาให้เรา เราชอบรูปไหนเนี่ยวิธีใช้งานก็คือให้คุณคลิกรูปที่เราต้องการเนี่ยสมมติต้องการใช้รูปนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยกด pencil หรือนิ้วแตะค้างไว้ก็ได้ แล้วก็ลากมา drop ลง นะครับบนหน้ากระดาษนะครับ ที่ผมเคยสอนวิธีสร้างหน้ากระดาษเนี่ยเราก็จะได้รูปภาพเข้ามาแล้ว ถ้าเราต้องการจะซ่อนหน้าต่างอันนี้นะครับ เราก็คลิกเลย อ่าตรงนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมคลิกอ่า อ่าไอคอนข้างบนนะครับ มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เพื่อจะซ่อนหน้าต่างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะย่อนะครับ ให้คุณเลือกเป็นเครื่องมือนี้ก่อนเป็นลูกศร move to นะครับ ลูกศรเนี้ย นะครับ move to ใต้รูปมือเนี่ยนะครับ ที่ผมเอา pencil ไปแตะค้างไว้อันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาย่อใช่ไหมครับ เราก็ต้องถ่างนิ้วเข้ามาแตะที่รูปนะครับ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้แตะที่รูปค้างไว้ แล้วถ่างนิ้วเข้ามาครับ อ่า เนี่ยถ่างนิ้วเข้ามาแบบนี้ อ่า เราก็จะเห็นกรอบนะครับ ย่อมาเล็กๆเลยก็ได้ เราจะเห็นกรอบสีฟ้าเพราะมันรูปมันใหญ่นะ แล้วก็คลิกที่มุมครับ ย่อลงมา เนี่ย จะคลิกมุมขวาทีซ้ายทีก็ได้ ให้มันอยู่ในกรอบ หน้ากระดาษที่เราเตรียมเอาไว้ อย่างเงี้ย อ่า นะครับ แบบเนี้ยเราก็จะได้ละ คราวนี้เราเปิดเครื่องมือนะ แตะที่มุมขวาบ้านบนอีกทีหนึ่ง เปิดเครื่องมือมา เครื่องมือก็จะขึ้นมาละ เนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เอาเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะแยกเป็น layer ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะ ผมว่าคลิกไอคอนเนี่ย ตรงนี้นะครับ ไอคอน layer เปิดให้ดูเห็นไหมก็จะมี image สองรูป image รูปแรกเนี่ย ถ้าผมปิดอันนี้นะ เอาเครื่องหมายถูกออก ก็จะเป็นรูปก่อนหน้านี้ที่ผมเอากล้องฟูจิเนี่ยเข้ามา แต่ถ้าเกิดผม แตะนะครับ ตรงนี้กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่อีกทีหนึ่งก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะโชว์ image ล่าสุดที่ผมเป็น กล้อง นะครับ รุ่นโบราณเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมก็จะโชว์ภาพขึ้นมา คราวนี้เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไป ถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนมีรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ใครจะเปิดจากในเครื่องก็ได้นะครับ ก็ลองเปิดขึ้นมา แล้วคราวนี้เราจะลองไดคัตภาพดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก็ได้ภาพนี้ก็ได้ เราเวลาที่เราจะไดคัตภาพเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมแตะเครื่องหมายคำถามที่มุมขวาด้านล่างนี้ก่อน เราจะมาที่ปุ่มนะครับ ที่เป็น selection นะครับ มันก็จะมีปุ่ม photo ใช่ไหมครับ ที่เป็นไอคอนที่คุณเห็นเนี่ยเป็น ไอคอนของโปรแกรม Affinity Photo ที่เป็นสีม่วงๆ ถัดมาที่เป็นวงกลมเป็นเส้นประๆเนี่ย เราว่าเรียกว่า icon selection เราก็จะไปแตะที่ปุ่ม icon selection เพื่อที่จะทำ selection นะครับ สำหรับเวอร์ชันที่เป็น iPad เนี่ยเราต้องแตะไอคอนนี้ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Desktop มันจะมีเครื่องมือตรงนี้ให้เลือกที่อยู่ฝั่งเครื่องมือฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็น Desktop ส่วนถ้าเป็น iPad ให้แตะไอคอนนี้นะครับ อันนี้คือไอคอนที่ทำงานปกติ แต่ถ้าเราต้องการจะตัดภาพหรือทำ selection ภาพเพื่อเอาไปใช้งานย้อมสีทำอะไรก็แล้วแต่ให้เรามาแตะตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกเข้ามา คราวนี้เราจะมาดูเครื่องมือก่อน เอาเครื่องมือแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องมือตัวแรกที่อยากจะนำเสนอเนี่ย เราเรียกว่าเครื่องมือ Quick Selection นะครับ Quick Selection นะครับ อ่า ตัวเนี้ย มันจะเป็นรูปพู่กันใช่ไหมครับ แล้วก็มีเป็นเส้นประนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทำ selection แบบรวดเร็วอะนะครับ ประเภทแบบ quick selection ส่วนชื่อมันจะชื่อว่า Smart Selection Brush นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแตะตรงเครื่องหมายคำถามไปดู Smart Selection Brush Tool นะครับ เราก็เลือกมาเลย พอเราเลือกเสร็จแล้วเรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ ที่แถบข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นแถบตั้งค่าที่ผมเอา pencil แตะที่คุณเห็นเป็นจุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะเลือกหัวข้อตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะเลือกเป็น add เอาไว้ สาเหตุที่เลือกเป็น add เพื่อที่ในหัวข้อโหมดตรงนี้ที่เลือกเป็น add เพราะว่าเวลาที่เราลากเครื่องมือไปเนี่ยบางครั้งลากไปครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะเลือกได้ ไม่ครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการจะตัดภาพ ฉะนั้นเราเลือกเป็น add ไว้จะได้เลือกเพิ่มได้ ส่วน subtract เอาไว้ลบนะครับ ตรงนี้เอาไว้ลบ ส่วนที่ไม่เกินสมมติคุณเลือกที่กล้อง แล้วไม่เกินมาติด background สีขาว เราสามารถเอา เครื่องมือเนี่ยไประบายทับได้ แต่ต้องเลือกเป็นหัวข้อโหมด subtract ก่อน มันก็จะลบออกให้ อันนี้ผมตั้งเป็น add ส่วน width ก็คือขนาดของเครื่องมือนะครับ เราสามารถที่จะแตะลงไปหนึ่งครั้ง แล้วมันจะเปิดหน้าต่างเนี่ย แล้วคุณก็คีย์ค่าลงไปก็ได้ สมมติต้องการสัก ห้าสิบ พิกเซล อ่ะ คุณก็คลิกไป ห้าสิบ แล้วคลิกโอเค มันใช้หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ในการวัดขนาดเครื่องมือ หรือจะใช้ pencil แตะแล้วลากขึ้นลากลงก็ได้ ถ้าลากขึ้นไปด้านบน มันจะขยายใหญ่ขึ้นครับเครื่องมือ ลากลงมา มันจะเล็กลง อ่า เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ว่าที่เราต้องการประมาณไหน นะครับ อันนี้ snap to edge ก็คือให้มันแบบ เลือกขอบภาพให้เราเลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาเครื่องมือตรงนี้ ผมขยายภาพก่อนนะ ผมก็จะเอานิ้วโป้งนิ้วชี้มาแตะที่รูปแล้วขยายขึ้นมาครับ แล้วก็เอาเครื่องมือตรงนี้ลากลงไป เห็นไหม เนี่ยครับ จริงๆไม่ต้องใช้ใหญ่มากนะครับ ถ้าใช้ใหญ่มากเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะไปติดส่วนเกินๆอย่างเช่น background เดี๋ยวเราค่อยมาลบออกอย่างเงี้ย แล้วก็ลาก นะครับ แตะ pencil ค้างไว้แล้วก็ลาก เห็นไหม นะครับ แล้วก็จะได้ละ แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่มันเกินออกมาอย่างที่ผมบอกไป ให้เราเลือกตรงหัวข้อโหมดก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกเป็น subtract คราวนี้ผมจะแตะนะครับ เพื่อจะลดขนาดเครื่องมือให้มันเล็กลงมาหน่อยครับ อ่า สักประมาณนี้แล้วกัน แล้วคราวนี้ผมก็จะไปลบส่วนที่มันเกินออกมา ขยายภาพก่อนจะได้ดูง่ายๆ แล้วก็แตะลงไป เห็นไหม มันก็จะลบส่วนที่มันเกินให้นะครับ อย่างเงี้ย ตรงนี้เราไม่เอา ใช่ไหม แล้วก็แตะไป อ่า อย่างเงี้ย เมื่อกี้มันเกินไป ถ้าทำผิดพลาดก็ไม่เป็นไรครับ แตะที่รูปค้างไว้นะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาให้ใช่ไหมครับ เลือก undo ย้อนขั้นตอนการทำงาน ถ้ามันพื้นที่เล็กมาก แล้วก็ปรับเครื่องมือให้เล็กลงมาเล็กๆเลย แล้วก็แตะ อ่า ถ้ายังไม่ได้อีก ก็ไม่เป็นไร undo ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำอีกทีนะครับ อ่า นี่ผมเลือกเป็น subtract อ่า แล้วก็ระบาย อ่า ส่วนที่มันเกิน ค่อยๆลากครับ เครื่องมือพวกนี้มันอาศัยการอ่านค่าสีที่มันคล้ายคลึงกันบางครั้งเนี่ย นะครับ มันก็อาจจะ ถ้ามันเห็นสีที่คล้ายคลึงกันปุ๊บ บางทีมันอาจจะ เลือกพื้นที่เกินๆไปบ้างนะครับ เพราะมันเป็นแบบค่อนข้างออโต้เนาะ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือเราทำ selection เองได้เนี่ย มันก็จะเป๊ะกว่านี้ แต่นี้เราไม่เป็นไรครับ เราใช้เครื่องมือเบื้องต้นดูก่อน ให้ทุกคนได้แบบลองใช้แบบเครื่องมือง่ายๆก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็ลองเครื่องมือที่มัน advance ขึ้นนะครับ ที่มันยากขึ้นนะครับ แต่ว่ายากแต่มันคือมันใช้งานได้ดีแหละ ส่วนใหญ่ถ้าง่ายๆก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเคยใช้พวก Photoshop มาผมคิดว่าคุณก็น่าจะคุ้นเคยกับเครื่องมือตัวนี้ใน Photoshop นะ มันคือเครื่องมือ Quick Selection นั่นเอง อ่าผมก็ค่อยๆไล่โอเค อ่ะนะครับทำ selection เสร็จแล้วคือต้องการแค่ตัวกล้อง background เราไม่เอา พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราจะไปตัดปรับแต่งภาพให้ขอบภาพมันดูสวยงามขึ้น ให้คุณคลิกปุ่ม refine ที่อยู่ด้านขวาอ่าพอคลิกไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมออกมาก่อนแล้วกัน ครับ cancel ก่อนอ่าโอเคเลือกเครื่องมือใหม่เนี่ยนะครับปุ่ม refine จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับอ่าตรงนี้นะครับ refine นะครับข้างๆ soft edge ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บอ่าพอเราแตะปุ๊บมันจะเข้ามาทันทีเลยนะครับพอดีอันนี้มันแตะค้างไม่ได้นะพอแตะปุ๊บมันจะเลือกให้เราเลย เสร็จแล้วพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการ นะครับเช็ค selection เรา ถ้าเกิดเราเห็นที่เป็นสีแดงๆเนี่ยปนเข้ามาในรูปอย่างเงี้ยอ่าอย่างตรงหมุดตรงเนี้ยเห็นไหมครับตรงนี้ยังไม่ถูกเลือกนะเราต้องทำการ refine เพื่อจะเลือกก่อนนะครับ เวลาใช้ก็ง่ายนะครับ อันนี้ผมตั้งโหมดเป็น overlay ส่วน preview เนี่ยมันเลือกได้หลายแบบนะ ถ้าเราแตะตรงเนี้ยปุ๊บมันจะมีให้เลือกถ้าเป็นเลือกเป็น black and white ก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวภาพ ก็จะเป็นภาพสีปกติแหละ background จะเป็นสีดำก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการที่จะ ใช้ background เป็นแบบไหน เมื่อกี้ผมเลือกเป็น overlay อันนี้ background สีขาวนะครับ อันนี้ transparent เป็นแบบโปร่งใส อันนี้ black and white เราก็จะเห็นเลยถ้าเป็น black and white เนี่ยขอบขอบเห็นไหมก็ตรงนี้ยังไม่เลือกเราก็สามารถที่จะทำ selection เพิ่มได้นะครับ โดยการเอาเมาส์ไปแตะเนี่ยเห็นไหมแล้วทำ selection ให้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ คุณก็ลองเลือกดูนะ อันนี้ผมเลือกเป็น overlay อ่า overlay มาปั๊บ แล้วก็ลองปรับนะครับเครื่องมือดู อ่าเนี่ยผมเลือกเป็น foreground นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองเอาเครื่องมือเนี่ยเวลาปรับขนาดนะครับ เลือก adjustment นี้เราเลือกได้ว่าจะให้มัน select ตรงในส่วนที่เป็น background หรือว่า foreground นี่เราเลือก foreground ก็คือเป็นภาพกล้องนั่นเอง ส่วน width คือปรับขนาดของเครื่องมือครับ นี่ผมเอาเล็กๆเลย ครับก็แตะที่ vocal width นะ แล้วก็เลื่อนนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีก็ได้แตะไปทีนึงแล้วปล่อยนะครับ แตะเงี้ยแปะแล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่คุณต้องการลงไป สมมติคุณต้องการผิด สิบ พิกเซล ผมก็พิมพ์ลงไปคลิกโอเค แล้วก็คลิกเนี่ยครับ ก็จะทำการทำ selection ให้ ผมก็มาไล่ตามขอบรูป นะครับ โปรแกรมก็จะ auto ในส่วนที่ยังไม่ถูกเลือกให้ นี่คือผมเลือก foreground นะ อ่า อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้สีมันออกเทาๆใช่ไหมมันใกล้เคียงกับตัว background ที่เป็นสีขาวๆนะครับ มันก็อาจจะยังไม่ได้เลือกให้เรานะครับ เราก็ลากอย่างเงี้ยครับ เก็บรายละเอียดไป อืม เดี๋ยวผมปรับ smooth หน่อย โอเค เดี๋ยวที่มันถูกเลือกเกินไปนะ ค่อยๆเลือก อืม โอเคนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะลูกศรตรงฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะไปปรับค่าก่อนนะครับ โอเค นี่ผมลด border ลงนะครับ ให้มันแบบแนบๆรูปหน่อย อ่า ให้เหลือ โอเค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ smooth อ่า แตะ ผมเลือกแค่สองพอนะครับ feather feather นี่คือขอบฟุ้งนะครับ เอาแค่พิกเซลเดียวก็พอ นี่ feather ใส่แค่พิกเซลเดียวพอ ไม่อยากให้เบลอมานะครับ ค่า ramp กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ค่า ramp ก็จะทำให้ขอบมันเบลอๆฟุ้งๆเนี่ยครับ เอาสักห้าเปอร์เซ็นต์พอนะครับ ส่วน selection เราจะเอาพูดมาเป็นแบบไหน เวลาที่เราไดคัตเนี่ย เราก็อยากจะตัดภาพออกจาก background เลยใช่ไหมครับ ให้คุณมาที่หัวข้อ output ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกเป็นแบบ new layer ครับ แตะลูกศรนี้ก็ได้ครับ หรือจะแตะตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกหัวข้อนี้ครับ new layer พอ new layer พอเรากด apply ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะสร้างเป็น layer ใหม่ที่ไม่มี background สีขาวให้เรานะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เป็น new layer โอเค เดี๋ยวผมเลือกใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะ เป็น new layer เรียบร้อยแล้ว ผมกดปุ่ม apply ครับ ปุ๊บ มันจะไดคัตภาพ แต่ตอนนี้ที่คุณยังเห็น background อยู่เนี่ย เพราะมันยังเปิด layer ที่เป็นภาพดั้งเดิม ภาพ original มันอยู่ ก็เลยมี background ผมมาที่ไอคอน layer ตรงนี้นะครับ อ่า ที่มุมขวา ไอคอนที่สองเลย เสร็จแล้วผมปิดตา image ที่หนึ่ง image ที่สอง ลงไป โอเค นะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงมันไม่มี layer จริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมเลื่อนลงก่อน นะครับ เดี๋ยวสร้าง layer ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง layer ใหม่นะครับ ผมก็มาติ๊กตรงนี้ นะครับ ผมจะเลือกเป็น fill layer ครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้เพื่อจะสร้าง layer ใหม่ จะใส่สี background ใหม่ลงไป เราเลือก fill layer ครับ เลือกมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนสี เราคลิกที่วงกลมตรงนี้ครับ ไอคอนวงกลมตรงนี้ ใต้ไอคอน layer เพิ่งเป็นไอคอนสำหรับเปลี่ยนสี มันจะเปิดเป็น color wheel ขึ้นมาให้เราใช่ไหมครับ อ่า อย่างที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะ แล้วคุณก็มาแตะนะครับว่าต้องการใช้สีอะไร สมมติคุณต้องการใช้สีแดง ก็เลือกที่สีแดง คุณต้องการใช้สีน้ำเงิน สีม่วงอะไรเราก็เลือกไป อย่างนี้ อ่า ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็นการเช็คปุ๊บ เราก็จะได้ภาพที่ไดคัตกล้องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยเครื่องมือ Smart Selection Brush Tool อ่า เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เราจะกลับมาโหมดในการทำงานปกติ ใกล้คลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ ไอคอนตรงนี้ กลับมาที่โหมดปกติเรานะครับ อ่า ที่เป็นโหมดที่เรียกว่า Photo นะครับ เนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ เราจะเคลื่อนย้ายรูปย่อขยายรูปก็เปลี่ยนเป็นลูกศร Move Tool ก่อน แล้วแตะที่รูปหนึ่งครั้ง เห็นไหม มันก็จะทำการ selection ให้ เป็นไงครับ อันนี้ก็คือเป็นการไดคัตภาพด้วยเครื่องมือ Smart Selection Brush Tool นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในส่วนที่เป็น selection อีก แล้วคราวนี้จะมาลองใช้เป็นเครื่องมือตัวที่สองอันนี้ที่เป็นบ่วงบาศตัวนี้นะครับ พวกเครื่องมือในกลุ่มที่ชื่อว่า Freehand SelectionTool นะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนได้ไปลองฝึกทำดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปอีกทีนะครับเร็วๆนี้ครับอีก สองสาม วันนี้เดี๋ยวคุณลองทำตรงนี้ดูก่อนนะ ถ้าเกิดทำได้ไม่ได้ยังไง สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ หรือจะไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash วิสารดิจิตอลอาร์ต inbox ไปสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ